เห็นไหมบอกแล้ววูบไหมเสียวไหม คือมันไม่รู้เลยว่าถนนเป็นยังไงแต่ว่ารู้ว่าถนนแค่ขึ้นลงขึ้นลงวันนั้นที่มานี่คือจำได้แค่เนี้ย
ยังพอใจกับแพ็กเกจ Spotify ฟรีอยู่ไหม ลองสัมผัสประสบการณ์ฟังเพลงในรูปแบบใหม่ ในที่ใหม่ๆ จะดาวน์โหลดเพลงเพื่อเล่นแบบออฟไลน์ และปิดหรือเปิดโหมดสุ่มตามอารมณ์ของคุณ ทั้งหมดทำได้ง่ายๆ ด้วย Spotify Premium รู้ว่าเพลงถัดไปคือเพลงอะไร ไม่มีช็อต feel ปิดการสุ่มและเล่นฟัง playlist และอัลบั้มได้ตามใจตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมเพลิดเพลินกับการฟังเพลงแบบไม่มีอะไรขัดจังหวะ
พี่เอ็มไม่ต้องมองในจอพี่เอ็มมองข้างหน้าไปเดี๋ยวเมา มองจอนานๆเดี๋ยวเมา รถ
ค้นพบวิธีอื่นๆที่จะสนุกได้เต็มที่ด้วย Spotify Premium แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
นี่เส้นทางนี้ป่าเลยนะเนี่ย
ใช่
เมื่อก่อนเป็นเหวไง มันถล่มไง
ก็เนี่ยเขาทำออกให้อ่ะ
อ่า
ฝั่งนู้นก็เหว แต่อันนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่เหว แต่เมื่อกี้ตรงจุดนวดที่เราเห็นน่ะสูงอันนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่สูงแล้วพี่เอ็มเขาอ่ะมันทำสวนทุเรียนหมดแล้วอ่ะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมที่แบบบอกพี่เอ็มว่าเห็นไหมทางมันจะแบบ
เออ
ถ้าเคยใครขับรถมาเร็วก็ฟิวฟิวฟิวอ่ะคือขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ แม่ใหญ่ไปเที่ยวมาไหนมานะพี่เอ็ม
สุโขทัย
ไปกับ
ไปกับป้าสุไปบ้านป้าสุที่สุโขทัย
อืม แต่มันก็มีบ้านที่สุโขทัยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ลูกสาวเขาอยู่ที่สุโขทัย
อ๋อ